นิทานเรื่องนี้มีสื่อว่าโดกฝ่ายกับนางฟ้าซึ่งแต่งโดยพันนาลีเทพพวงษานางฟ้าได้ลงลิ่นน้ำนางลิ่นน้ำยางมวลซ่นจนคำนางเลยบกจือทางกลับบ้านเลยนางได้นอนอิงต้นฝ้ายอยู่ ดึกมาอากาศก็นาวหลายนางฟ้าจุนสันอยู่คนเดียวในป่าที่บุ้งูทางเมืองดอกไฟอีต,ตันนางฟ้าหลายดอกไฟจึงปิวเข้าห้องอิวแล้วออกมาเป็นโองไฟายงไฟเข็นเป็นเส้นไฟออกมาเส้นไฟได้ทักเป็นหมวกงาม,งาม เพื่อจะเอาไปให้นางฟ้าใสเส้นฝายกวดทักเป็นผ้าพันคอพืนงามงามน้ำอีกเพื่อเอาให้นางฟ้าเส้นเดียวกันเส้นฝใยได้ทักเป็นเสื้อพืนงามเพื่อจะให้นางฟ้าใสนอกจากนั้นเส้นฝายยังตำเป็นสิ้นพืนงามเพื่อให้นางฟ้าใสน้ำอีก โบโพธานั้นเส้นใยได้ทักเป็นผ้าหม่มเพื่อจะให้นางฟ้าหม่มพายางอุ่นใจเส้นใยได้สืบต่อทักเป็นปีน้ำอีกเพื่อจะให้นางฟ้าน้นสบายนางฟ้านอนหลับยางสบายใจเพราะตนเองห่างกายอุ่นแล้ว ว้าวนี่โด้ายสามารถปิวขึ้นไปถึงท้องฟ้าแล้วส่งเสียงโบกนางฟ้าให้มาเอาโคงควันตืมนางฟ้าลงลอยไปตามอากาศและได้ยืดจับเครื่องง,งามๆพอดีได้ยินเสียงโปงเสียงปงดังมาจากวัด ดังก้องสนั่นทั่วไปเลยนางฟ้าเลยสะเดือดตื่นขึ้นมาแล้วจมพื้พห้ำกับตนเองว่าโอ้ยคิดว่าเมนความจริงโอ้ยค่อยฝันไปนี่เองว้าวเครือองค่อยบักให้ลายพักงามๆดอกายเห็ดได้ลายอย่างอิลีนิทานนี้ก็จบลง